สวัสดีครับ วันนี้เรามาว่ากันต่อในยอดฝีมือระดับ เก้า บทที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ฉากสำคัญเลยคือการเผชิญหน้ากริมกับซีซ่าผู้อาวุโสใหญ่แวร์ซาย
ค่ะ แล้วที่สำคัญคือมีบอฟเฟ่วายุเทวะโผล่มาด้วยเป็นยอดฝีมือระดับ เก้า เลยนะคะ
ใช่ครับ ตัวระดับ เก้า มาเองเลย งั้นเรามาเริ่มกันที่การปรากฏตัวของซีซ่ากับบอฟเฟ่ก่อนเลย
ค่ะ คือซีซ่าผู้อาวุโสใหญ่เนี่ย กริมเขามองว่าเป็นพวกหน้าซื่อใจคดอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็พาชายชราผมขาวโพลนมาด้วย คือบอฟเฟ่เนี่ยแหละค่ะ แต่งตัวธรรมดามากชุดเวทมนต์เก่าๆ ไม้เท้าก็ดูเรียบ
แต่ท่าทางไม่ธรรมดาเลย
ๆ ใช่ค่ะ คือท่าทางหยิ่งยโสมาก สายตานี่แบบไม่มองใครเลย ไม่แยแสคนรอบข้างเลยค่ะ
แล้วตัวตนจริงๆก็คือ วายุเทวะบอฟเฟ่แวร์ซายหนึ่งในสองผู้พิทักษ์ตระกูลเป็นระดับ เก้า
ถูกต้องค่ะ ประวัติก็น่าทึ่งนะคะ เป็นอัจฉริยะด้านเวทมนต์ แต่แบบว่าหมกมุ่นกับฝึกฝนอย่างเดียวเลย
ไม่สนใจเรื่องอื่น
ไม่เลยค่ะ ไม่แต่งงาน ความสัมพันธ์กับคนอื่นก็แย่มาก คือบทบาทหลักเหมือนเป็นมือสังหารของตระกูล สั่งให้ไปฆ่าใครก็ไป
โอ้มีฉายาว่าคนบ้าหรือผู้คลั่งไคล้การฝึกฝนด้วยนะครับ
ค่ะ เป็นระดับเก้ามาสิบปีแล้ว แต่ว่ากันว่าไม่ได้สู้จริงจังนานมากตั้งแต่ตอนอยู่ระดับแปดเมื่อสามสิบปีก่อนนู่นเลย
การที่ซีซ่าเอ่อดึงคนแบบนี้ออกมาได้นี่ แสดงว่าเรื่องมันต้องใหญ่จริงๆ
แน่นอนค่ะ พอกริมเห็นบอฟเฟ่ปุ๊บเนี่ย คือท่าทีเปลี่ยนเลย
เป็นยังไงครับ
จากเดิมที่อาจจะยังดูเชิงอยู่บ้าง ตอนนี้คือเอ่อระวังตัวเต็มที่เลยค่ะ หรี่ตามองเลย เพราะรู้ว่าบอฟเฟ่เป็นพวกไม่สนกฎเกณฑ์อะไรทั้งนั้น
พร้อมบวกได้ตลอดเวลาว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ อาจจะลอบโจมตีได้ทุกเมื่อเลย กริมประเมินสถานการณ์ได้เร็วมาก
ขณะเดียวกับการที่มิติย่อยเมอร์ลินกับเจ้าไห่ก็เห็นเหตุการณ์อยู่เหมือนกัน
ค่ะ เมอร์ลินนี่เก่าเกม พอเห็นบอฟเฟ่ก็รู้ทันทีเลยว่าเป็นใคร
ครับ
แล้วก็รีบเตือนเจ้าไห่เลย บอกให้เตรียมพร้อม ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นให้ดึงกริมเข้ามิติย่อยทันที
ตรงนี้ก็เฉลยว่าทำไมก่อนหน้านี้กริมถึงมีท่าทีแปลกๆเหมือนรู้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ คือรู้ว่าอาจจะต้องเจอของแข็งระดับนี้นี่เอง ส่วนเจ้าไห่พอรู้ว่าเป็นยอดฝีมือระดับเก้าก็เออตกใจกังวลเหมือนกันนะคะ
ก็ต้องกังวลอยู่แล้วครับระดับ เก้า นะ
เมอร์ลินก็ย้ำเลยว่าบอฟเฟ่เนี่ยมีชื่อเสียงด้านการเป็นนักฆ่าเลือดเย็นมาเกือบห้าสิบปีแล้ว โตมากับการฆ่าคนจริงๆ
เจ้าไห่เลยต้องเพ่งสมาธิเต็มที่เตรียมพร้อมรับมือ
ค่ะ คือถ้าบอฟเฟ่ขยับนิดเดียวก็ต้องดึงกริมเข้ามิติทันที สถานการณ์มันอันตรายมาก
กลับมาที่การเผชิญหน้าตรงๆบ้าง ซีซ่าเริ่มยังไงครับ
ซีซ่าก็เริ่มตามแผนนะคะ คือยื่นเอกสารถอนหมั้นให้กริมก่อน
กริมก็รับไว้
ค่ะ รับมาเก็บไว้เฉยๆเลย ใจเย็นมาก แต่แล้วซีซ่าก็เปลี่ยนเรื่องทันที ทวงถามเรื่องคนของตระกูลบรไซที่โดนฆ่าในทุ่งร้างดินดำ
เอ่อเริ่มเข้าเรื่องขัดแย้งหลักแล้ว
ใช่ค่ะ แต่กริมก็ตอบโต้ได้ดีนะคะ ไม่ปฏิเสธ แต่ย้อนถามกลับไปเลยว่า แล้วส่งคนเข้ามาในเขตตระกูลบูดาทำไมล่ะ
กล่าวหาว่ามีเจตนาร้ายตั้งแต่แรกว่างั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะทำให้ซีซ่าโกรธมาก แต่กริมยังไม่หยุดนะคะ ยังเล่นเกมการเมืองต่อจี้ไปที่จุดอ่อนของซีซ่า
เรื่องภายในตระกูลแวร์ไซเอง
ใช่ค่ะ เรื่องการแข่งแย่งอำนาจภายในที่ซีซ่ากำลังมีปัญหาอยู่
โอ้โห แทงใจดำเลยแบบนี้
ได้ผลค่ะ ซีซ่าโกรธจนคุมตัวเองไม่อยู่เลย สั่งบอฟเฟ่ลงมือทันที
แสดงว่ากริมอ่านเกมขาด รู้ว่าจุดไหนทำให้ซีซ่าหลุดได้
ถูกต้องค่ะ แล้วบอฟเฟ่ก็คือไม่พูดอะไรเลย โจมตีทันที เป็นลำแสงสีเขียวพุ่งเร็วมาก
แล้วกริมรับมือยังไงครับ
กริมก็เตรียมตัวไว้อยู่แล้วค่ะ ใช้โล่สีเขียวป้องกัน แล้วจังหวะนั้นเองก็มีควันสีขาวออกมาจากด้านหลัง แล้วร่างก็ค่อยๆเลือนหายไปเลย
หนีได้
ค่ะ ดูเหมือนเป็นการใช้ไอเทมเวทมนต์บางอย่าง อาจจะเป็นมวลคาถาเคลื่อนย้ายโบราณ แบบที่บอฟเฟ่วิเคราะห์ทีหลัง
แต่ก่อนไปก็ยังทิ้งทายไว้ด้วย
ใช่ค่ะเยาะเย้ยซีซ่าว่าขนาดส่งระดับเก้ามาก็ยังเอาไม่อยู่ แล้วก็เตือนตระกูลแวร์ซายให้รอรับผลที่จะตามมา เป็นการประกาศสงครามไกลๆ
สุดยอดจริง ๆ แล้วหลังจากกริมหนีไปแล้วบอฟเฟ่ว่าไงต่อครับ
บอฟเฟก็ให้ความเห็นนะคะ บอกว่าน่าจะเป็นม้วนคาถาเคลื่อนย้ายแบบโบราณ เพราะจับการผันผวนของพลังเวทไม่ได้เลย
และที่น่าสนใจคือเขาอ้างว่าโจมตีโดนกริมด้วย
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าคมมีดวายุของเขาเนี่ยโดนตัวกริมทำให้บาดเจ็บสาหัส อาจจะถึงขั้นไปไม่ถึงระดับ แปด อีกเลย
อันนี้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อาจจะแค่พูดรักษาหน้าซีซ่า
ก็เป็นไปได้ค่ะ หรืออาจจะประเมินตามจริงก็ได้ แต่ที่แน่ ๆ คือมันตอกย้ำความไม่สนใจโลกของบอฟเฟ่มาก
ยังไงครับ
คือหลังจากนั้นเขากลับหันไปถามซีซ่าง่าย ๆ เลยว่า ไอ้หนุ่มนั่นมาจากไหน
เอ้า เหมือนไม่ได้ฟังที่คุยกันก่อนหน้านี้เลย
ใช่ค่ะ หรือฟังแต่ไม่ได้ใส่ใจเลยว่าความขัดแย้งมันเรื่องอะไร ใครเป็นใคร
โห สุดยอดแห่งความไม่แคร์ world
ค่ะ ซีซ่าก็ตอบไปตามเรื่องว่ามาจากตระกูลบูดา ถูกเนรเทศไปอยู่ป้อมปราการภูเหล็กที่ทุ่งร้างดินดำ
แล้วบอฟเฟ่ก็
พยักหน้ารับรู้ แล้วก็หายตัวไปเลยค่ะ บอกว่าจะไปสำรวจหนองน้ำศพต่อ ทิ้งซีซ่ายืนงงอยู่ตรงนั้น
โอ้โห ทิ้งไปดื้อๆเลย
ค่ะ เหมือนเป้าหมายจริงๆของเขาอาจจะไม่ใช่เรื่องช่วยตระกูลแวร์ซายแต่เป็นเรื่องส่วนตัวที่เขาสนใจมากกว่า
สรุปก็คือกริมหนีรอดไปได้ด้วยไอเทมพิเศษ อาจจะเจ็บแต่ก็รอด ซีซ่าเสียหน้า บอฟเฟ่ก็มาแล้วก็ไป ไม่ได้สนใจอะไรมาก
ค่ะ มันแสดงให้เห็นความต่างชัดเจนนะคะ ระหว่างพลังอำนาจกับการรับรู้หรือความใส่ใจในสถานการณ์จริง
ประเด็นที่น่าคิดต่อจากเรื่องนี้คืออะไรครับ
ๆ ก็คงเป็นตัวบอฟเฟนี่แหละค่ะ คือเขามีพลังระดับสุดยอดเลยนะ แต่แรงขับเคลื่อนของเขาดูเหมือนจะเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ ไม่เกี่ยวกับการเมือง ไม่เกี่ยวกับตระกูลเลย
ต่างจากซีซ่าที่ทุกอย่างคือการเมือง
ใช่ค่ะ ต่างกันสุดขั้วเลย มันทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่าอะไรกันแน่ที่ขับเคลื่อนยอดฝีมือระดับสูงในโลกนี้ พลังอำนาจหรือเป้าหมายส่วนตัวหรืออะไรกันแน่
น่าสนใจมากครับ ต้องติดตามดูกันต่อไปว่าบทบาทของบอฟเฟ่จะเป็นยังไงต่อ